สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว Day เจ็ดนะคะ ในวันที่วันอาทิตย์ เดี๋ยวนะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบ วันอาทิตย์ที่ สิบ มกราคมเนาะ อ่า ปริตาเพิ่งไปพาน้องพาน้องพิงพิงไปซื้อ อ่า เขาเรียกว่าอะไรขนมที่ท็อปนะคะ ขนมที่ท็อป แล้วก็กลับมาปริตาตั้งกล้องไว้สองอันนะคะ ไว้ทำเพจในเพจ YouTube สร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองด้วยนะคะ วันนี้หลายๆคนก็ปริตาอาจจะมาก่อนเวลา แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เดี๋ยวมาย้อนหลังได้นะคะ อันนี้จะเห็นพัดลมหมุนๆอยู่นะคะ อ่า นะคะ ไม่รู้ใครโทรเข้ามา อ่ะ เมื่อตะกี้น้องพิงผิงเล่นเล่นแบดมินตันนะคะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้เขาเคย เขาเคยเล่นกับอ่าพี่นะคะ ตอนนั้นน้องผิงยังเล่นไม่เป็นนะคะ ยังเล่นไม่เป็นเนาะ แล้วก็ฝึก ฝึกซ้อมเล่นทุกวันนะคะ มันเหมือนว่าได้ได้ได้ฝึกซ้อมทุกวัน ได้เล่นบ้างนะคะ คือพี่คนที่เป็นแล้วอะ
แม่เหรอ
อะไรจ๊ะ ป้าอยู่ข้างหลังลูก ป้าทำกับข้าว พี่ที่เล่น เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ที่เล่นเป็นแล้วอะ เขาก็ไม่อยากจะเล่นกับคนที่ยังไม่เป็นใช่ไหมคะ มันมันจะไม่สนุก เขาก็เลยให้น้องพิงพิงอะเล่นกับเพื่อนนะคะ เล่นกับเพื่อน ซึ่งเพื่อนก็ยังไม่เป็นนะคะ ซึ่งเพื่อนก็ยังไม่เป็น แล้วน้องพิงก็เลยมาเรียกคุณแม่นะคะ คุณแม่กำลังบอกว่ากำลังจะไลฟ์นะลูกนะคะ
ไม่ใช่พี่มินไม่ใช่อยากเล่นแต่ว่า
ไม่เป็นไร
แต่ว่าหนูหนูเดาะไม่ได้สักทีหนูก็เลยให้เรียบร้อย
อ๋อเหรอคะ คือคือพี่เม้นก็อยากเล่นกับหนูอยู่แต่หนูเดาะยังไม่ได้ใช่ไหมลูก
ใช่พี่มินเล่นกับหนูได้อยู่
อ๋อ อ๋อเล่นกับหนูได้อยู่นะคะ
ไปไหนล่ะ
ไปข้างนอก
มาเอาอย่าง
มากินน้ำนะคะ เราก็เลยปริตาก็เลยบอกว่า เออ แบบ ก็เลยบอกน้องผิงว่าแม่ อ่า ไม่ใช่ น้องผิงก็เลยบอกว่าแม่สอนโดเรมีหน่อย โดเรมีเดาะไม่เป็นเล่นไม่เป็น แม่น่ะเล่นเป็นไหม อ๋อแม่เล่นแบดเป็น แต่อาจจะไม่ชำนาญเนาะ เราไม่ชำนาญคือเราไม่ได้เล่นบ่อย แล้วทีนี้ปริตาก็เลยไปสอนเล่นก็ทั้งบอกน้องด้วย บอกน้องโดเรมีด้วย คือเพื่อนเขาชื่อโดเรมี แล้วก็บอกน้องพิงผิงด้วย สวัสดีค่ะ เพราะว่าทุกอย่าง สวัสดีค่ะ ทุกทุกอย่างเนาะ คือถ้าสมมติว่าน้องพิงพิงอ่ะ เล่นเล่นซ้อมฝึกเล่นตั้งแต่วันแรกนะคะ เทนนิสไม่ใช่เทนนิสดิ เทนนิสหรือเปล่าไม่ตีขนไก่อะแบดแบดมินตันใช่ แล้วถ้าน้องไม่แบบว่าไม่เอาแล้วหนูมันมันเล่นยากนะคะเพราะปสองแล้วไปเล่นกับคนที่เป็นแล้วเนาะแล้วน้องผิงเพิ่งฝึกเงี้ย ถ้าน้องบอกว่าไม่เอา มันก็จะแค่นั้นมันก็จะจบ มันก็จะไม่ไม่ต่อนะคะ มันก็จะไม่พัฒนาตัวเองก็จะไม่เก่งนะคะ แล้วพอดีมาเล่นกับโดเรมีซึ่งยังไม่ไม่เป็นเลยนะคะ ยังไม่เคยเล่นแบดมินตันเลยนะคะ ก็เมื่อแบบว่าน้องพิงพิงบอกว่า เล่นกับพี่ แล้วเกรงใจพี่เพราะว่าตัวเองอะเดาะไม่เก่งนะคะ เดาะแบดมินตันไม่เก่ง ก็เลย สวัสดีค่ะ ก็เลยแบบว่าเสียสละนะคะ ก็เลยเสียสละให้พี่มิ้นนะคะ เล่นกับลุงอีกคนนึงดีกว่าให้ผู้ใหญ่เล่นผู้ใหญ่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่นะคะ ก็เลยจะได้เป็นแบบว่าเอ่ออะไรอ่ะเขาจะได้สนุกเนาะ เพราะว่าถ้าน้องพิงพิงแบบว่ายังเล่นต่อนะคะ ยังเล่นต่อ แล้วเล่นกับคนที่เป็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาจะรำคาญเอา น้องพิงบอกแบบนี้นะคะ ก็เลยมาเล่นกับเด็ก แล้วทีนี้มาเล่นกับเด็ก แต่เด็กยังไม่เป็นไงคะ เพื่อนของเขายังไม่ยังยังไม่เคยฝึกเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ่อน้องโดเรมีนะคะ น้องโดเรมี คุณแม่ก็เลยสอนน้องพิงพิงว่า นิชานันสวัสดี ก็เลยสอนน้องพิงพิงว่า ตอนแรกที่หนูเล่นน่ะ หนูเป็นหรือยังลูก หนูหนูก็ยังไม่เป็นใช่ไหมคะลูก ก็คือบอกน้องอย่างนี้เนาะเอ่อเพราะว่าเพื่อนเขาว่าเพื่อนไง บอกว่าเขาเล่นไม่เป็นเลย ไม่ตีก็ไม่เป็นเอ่อเดาะแบดมินตันก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นเลยนะคะ คือถ้าเล่นทุกวันนะคะ ถ้าเล่นทุกวัน สวัสดีค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะนะคะ อันนี้เป็นวันที่เจ็ดของหนูนะ <laughs> นะคะ ก็เล่นเล่นทุกวันถ้าสมมติว่าเราลงมือทำอะไรทุกๆวันเนี่ยปริตาก็ฝึกซ้อมตัวเองนะคะ ฝึกแบ่งปัน ฝึกเนี่ยมาเป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ ถ้าเราทำต่อเนื่องเราก็จะพัฒนาขึ้นใช่ไหมน้องพิงพิงก็เหมือนกัน เพื่อนน้องพิงพิงก็เหมือนกันที่เล่นแบดมินตันปสองนะคะปสองเด็กผู้หญิง แต่ด้วยความที่อยากเล่น ก็เลยบอกว่าถ้างั้นหนูหนูฝึกนะ หนูลองดูว่าช่วงจังหวะเวลาที่แบบว่าไม้แบดแบดมินตันลูกขนไก่ลงตกลงมาเนี่ยหนูต้องกะ คือเราพูดนะคะเราเล่นให้ดู แต่ว่าน้องโดเรมีที่เป็นเพื่อนน้องผิงอาจจะยังไม่ไม่มีประสบการณ์ คืออาจจะยังไม่แบบ คือก็ฟังเราอะนะ ก็ฟังเรา แต่คือปริตาแบบว่าต้องให้น้องพิงเอ่อน้องโดเรมีลงมือทำเองนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ตอนแรกก็คือโอเคเราสอนเบื้องต้นในในทฤษฎีตามที่เราเป็นนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าคุณแม่ต้องเป็นทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเล่นอะไรก็ตามแม่ต้องเป็นทุกอย่างสำหรับน้องพิงพิงนะคะ คือน้องพิงคือลูกสาวนะคะ ลูกสาว เอ่อแล้วทีนี้น้องโดเรมีก็เลยมามาฝึกเล่นนะคะ สวัสดีค่ะ มาฝึกเล่นทำให้แบบว่า เอ่อ โดเรมีก็เริ่มมีประสบการณ์นะคะ คือเล่นไปเล่นมาอย่างน้อยต้องใช้เวลาเนาะใช้เวลาคือเล่นไม่ถึงสิบนาทีน้องก็ยังยังไม่ได้หรอกนะคะ ยังไม่ได้มันต้องเล่นทุกวันทุกวันนะคะปริตาก็เลยบอกว่า อ๋อถ้าน้องโดเรมีนะคะ ถ้าบอกว่าแค่นี้ไม่เอาแล้วหนูเล่นไม่สนุกเลย น้องปิงปิงก็เหมือนกัน เยี่ยมค่ะ <laughs> ถ้าเล่นบอกว่าเล่นไม่สนุกเลยหนูไม่เอาแล้ว หนูไม่อยากเล่นแล้ว แค่นี้พอแสดงว่าน้องโดเรมีกับน้องปิงปิงก็จะไม่ต่อ ก็คือจะไม่เกิดการพัฒนาก็คือจะไม่เกิดการชำนาญในการเล่นแบดเพื่อความสนุกของเด็กน้อยเนาะ คุณแม่ก็เหมือนกัน ก็เลยมาเปรียบเทียบกับตัวเองว่าสิ่งไหนที่เราพัฒนา สิ่งไหนที่เราสอนต่อกับลูกของเราได้นะคะ ประสบการณ์ต่างๆ บางที เรามีประสบการณ์เอง นะคะ เราก็สามารถแต่สอนสอนทฤษฎีให้กับลูก สอนทฤษฎีให้กับคนอื่นได้แนะนำได้ แต่ถ้าเขาไม่มีประสบการณ์กับตัวเองจริงๆอะค่ะ ปริตามองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ได้ลองอะไม่ได้ลองไม่ลองทำอะค่ะ เรียนรู้แต่ทฤษฎี แล้วไม่ได้ลงมือตีแบดเอง ไม่ได้ลงมือออกหน้ากล้องเอง ไม่ได้ลงมือปฏิบัติว่ายังบางคนยังอาย ยังเขิน ปริตาก็อายไม่อายเขิน แต่ว่าถ้าพูดทำทุกๆวันมันก็จะมันจะชินแล้วมันจะรู้สึกว่าแค่เปิดหน้ากล้องออกมานะคะ เปิดกล้องมา เปิดกล้องไลฟ์แล้วก็มันจะพูดได้นะคะ พูดจะได้พูดได้แล้วก็ถึงแม้ว่าจะตะกุกตะกักบ้าง แต่เราก็ให้โอกาสตัวเองนะคะ ในการพัฒนาปริตาสองกล้องนะคะ พอดีจะทำในลงในเพจ YouTube ด้วยนะคะ ก็เลยบอกว่า เราถึงแม้เรานะคะ ถึงแม้ตัวเองเนี่ย จะเรียนรู้เก่งทฤษฎี แต่ไม่ลงมือทำก็จบค่ะ ถ้าบอกว่าโอ๊ยไม่เอาแล้ว นะคะ โควิดมาไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำอาชีพอะไรแล้ว จะหารายได้จากตรงไหน ถ้างั้นปริตาก็จะหยุดแค่นั้นนะคะ จะหยุดโดยที่แบบว่าไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยนะคะ ไม่เคยขายของออนไลน์ ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรต่อ เพราะว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนมา ยี่สิบหก ปีนะคะ ไม่เคยขายของ ไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากลงทุน ในกองทุนรวมลงทุนใน ในหุ้นอะไรแบบนี้จะชอบแบบประมาณนั้นนะคะ แต่เราให้โอกาสตัวเองนะคะ เราอะโอเค มันสามารถที่จะทำอะไรได้อีกไหมนะคะ จะหาเงิน จะพัฒนาตัวเองได้อีกไหมนะคะ อย่าดูถูกตัวเอง ปริตาก็แบบ คือได้ฟังครูโค้ชพูดใช่ไหมคะ ใครดูถูกก็ตามนะคะ เราอะอย่าดูถูกตัวเองนะคะ ไม่แน่ใจใครโทรมา นะคะ ไม่ไม่ขึ้นชื่อนะคะ ปริตาก็เลยโอเคอะถ้างั้นเราสามารถให้กำลังใจกับตัวเองได้นะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แวะเข้ามาชมนะคะ สิ่งที่ปริตากำลังฝึกตัวเองเนี่ยเป็นฝึกนะคะ ไม่ใช่สอนหรืออะไรเป็นประสบการณ์จริงๆที่สามารถที่จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆได้นะคะ ในสิ่งที่เรามีนะคะ อาจจะเผลอๆอาจจะเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ คิดอย่างนั้นนะ คิดอย่างนั้นเพราะว่าตัวเองก็ใฝ่ฝันอยากเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่เก่งนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องมีแรงบันดาลใจกำลังใจให้กับตัวเองก่อนในการที่จะก้าวต่อ ทั้งนั้นเราให้คนอื่นในสิ่งที่ตัวเองยังไม่มีก็ไม่ได้เนาะ เราต้องมีแล้วเราค่อยให้แบ่งปันคนอื่นได้นะคะ เดี๋ยวเอ่อทีวีเดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณคุณป้าป้าจ๋าป้ารรบกวนไอไอไอเปิดทีวีให้หน่อยป้ามันมันดับ รบกวนป้าพอดีป้ากำลังทำกับข้าว เปิดเสียงทีวีไว้นะคะ เป็นเสียงที่บรรเลง มันจะช่วยช่วยเราในการที่แบบว่าผ่อนคลายนะคะ บางครั้งมันก็ตื่นเต้นทุกครั้งแหละตื่นเต้น แต่เราก็ยังทำนะคะ เรากลัว เรากลัวว่าเออบางครั้งแค่แบบคุณฝึกพูดมาหลายวันแล้วนะ หลายครั้งแล้วนะ แต่คุณก็ยังอาย คุณก็ยังกลัวอีก ใช่ไหมคะ มันก็มีความกลัว มันมีกลัวเหมือนบางทีว่าไม่รู้จะพูดอะไรดีวันนี้ ไม่รู้จะแบ่งปันอะไรดี ไม่รู้จะเอาแคปชั่นอะไรขึ้นมานะคะ ปริตาก็ อืม ให้โอกาสตัวเอง อะ ไม่มีอะไรก็เอาประสบการณ์จริงๆที่เจอเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ ต้องขอบคุณลูกสาว ขอบคุณเพื่อนลูกสาวนะคะ สิ่งต่างๆอ่ะ เรียนรู้มา อ่านหนังสือมาเยอะมากนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ อ่านหนังสือมาเยอะ วันนี้คือวันหยุด เอ่อ วันหยุดเนาะ ปริตาก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภารัตน์ สวัสดีค่ะคุณพี่ คุณแม่ดูอยู่หรือเปล่า โอ๊ย ป้าขา <laughs> ป้าขา <laughs> สวัสดีนัตตี้ ป้าจ๋า โทษที เปิดอันเมื่อกี้ให้หน่อยค่ะ รบกวนป้าอีกละ อ่า วันหยุดช่วงโควิดเนาะ คือ คือก็ไม่ ไม่ ไม่ถือกับว่าเป็นนั้นหรอก คือกรุงเทพก็เจอเยอะเหมือนกันกับสภาพเนี้ย วันนี้ไปกินข้าวข้างนอกนะคะ เป็นร้านเปิดนะคะ เป็นไปกินส้มตำ กินลาบเนื้อ กินอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่โต๊ะเดียว ซึ่งประมาณสิบโต๊ะนะคะ สิบ อุ้ย สิบ ยี่สิบโต๊ะ โล่งหมดเลยค่ะ โล่งหมดเลยแบบบรรยากาศ แต่ว่าปริตาก็ยังแบบว่าสนับสนุนตัวเอง คือเราป้องกันตัวเอง เราก็สนับสนุนด้วย เงินก็ไหลหมุนเวียน แต่เราก็รู้จักดูแลนะคะ เราก็ต้องป้องกันดูแลตัวเองด้วยนะคะ มัน มัน เราไม่ได้ไปที่ชุมนุมอะเนาะ คือเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็กลับนะคะ แล้วเป็นโอกาสนะคะ ช่วงที่วัน วันหยุดที่เป็นแบบเนี้ย ส- สภาพการแบบเนี้ยนะคะ เราได้ฝึก แม้แต่ก่อนอะเคยแบบว่าหุงข้าวนะคะ ก็คือไม่ใช่เป็นแม่บ้านนะคะ ปริตาจะไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะ ส่วนมากจะเป็นคุณป้า อ่า ที่ ที่ดูแลน้องปิง แล้วก็ทำกับข้าวให้ด้วย ดูแลลูกสาวให้ด้วยนะคะ วันนี้ปริตาลงมือหุงข้าวเอง แล้วก็ใส่พวกธัญพืชใส่อะไรไปอะค่ะ เพื่อเราจะได้แบบว่า เอ่อ มีอะไรได้ทำที่เป็นแบบ มันเขาเรียกว่าอะไร กิจกรรมวันหยุดนะเนาะ อ่า นอกเหนือจากการอ่านหนังสือ การ อ่า ดู YouTube เพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ส่วนมากจะดูในสิ่งที่เพิ่มแรงบันดาลใจนะคะ บางครั้งอ่ะแปลกมากเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนจะชอบดูหนังแอคชั่น หนังโหดๆนะคะ ดูหน้าตาอย่างนี้ก็ชอบดูหนังโหดนะคะ หนังแอคชั่นจะเป็นหนังแอคชั่นหนังรักจะไม่ดูเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอ่อ ขอบคุณค่ะวิธัญญา อ่า นะคะ ก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวนี้มัน มันดูไม่ค่อยได้อะค่ะ คือเราแบบสร้างบรรยากาศให้กับตัวเองในการที่จะบิ้วอารมณ์ให้มีความสุข ส่วนมากจะชอบดูตลกนะคะ ตลกหกฉาก หรือ เอ่อ หกฉากครับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบว่า เอ่อ ของอาจารย์จตุพลสมัยก่อน หรือของ เอ่อ คุณโน้ตอุดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูอะไรก็ได้ที่แบบว่า <laughs> ให้ ให้ ให้เราขอบคุณมากคุณพี่ ขอบ เอ่อ ให้เราแบบมีความสุขแล้วก็มีเสียงหัวเราะนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะสภาพการเนาะ ทุกๆคนก็รู้อยู่แล้ว ทุกคนหลายๆ แต่ปริตาจะไม่ ไม่ยอมให้สิ่งต่างๆนะคะ ที่เราควบคุมไม่ได้ เราไม่ต้องไป ไป ไปนั้น คือสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือใจของตัวเองนะคะ ใจของตัวเอง ความคิดของตัวเองที่เราควบคุมได้ บางครั้งความคิดยังควบคุมไม่ได้เลยนะคะ เวลานั่งสมาธิ ปริตาเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ายังไม่นิ่ง ถึงแม้จะฝึกตัวเองมานานแล้วนะคะ มานานแล้ว แต่ก็ยังไม่นิ่งค่ะ แวบ เดี๋ยวแวบ เดี๋ยวแวบเหมือนกันนะคะ แม้ความคิดของตัวเองยัง ยัง ยังต้อง อ่าความคิดก็ยังต้องควบคุมอยู่นะคะ ก็เลยว่าเออควบคุมที่ใจของเราเป็นอันดับแรกนะคะ ควบคุมพยายามที่จะควบคุมความคิดของเราให้คิด ในสิ่งที่บวกๆในสิ่งที่เป็นสุขมากกว่านะคะ มากขึ้นเนาะในสิ่งที่แบบจรรโลงใจนะคะ ก็เลยแบบชอบดูพวก ตลกแนวตลกนะคะ แนวแบบสร้างสรรค์แบบสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองอะในเมื่อแบบ เรามาแนวทางเนี้ยนะคะ มันก็เลยแบบ จะไปฟังเรื่องแบบดูหนังแอคชั่นแบบ โหดๆไม่ได้แล้วอะบางครั้งมีความคิดค้านในหัวนะคะ <laughs> ขอบ แม่สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะเมื่อวานพี่เขยก็เว้าบอกว่าแม่ดูใช่ไหมบอกว่าแน่ใจ <laughs> โอ้ยคุณแม่ดูเหมือนข้าพเจ้าเป็น เป็นซูเปอร์สตาร์นะแม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันลูกลูกสาวอีแม่กะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก่งขึ้นนะคะ คุณแม่ค่ะวันนี้ขาย ขายน้ำส้มหมดแล้ว <laughs> ขายน้ำส้มหมดแล้ว โชคดีที่มีคนมาอุดหนุนน้ำส้มสิบกว่าขวดวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวสั่งใหม่ เนาะอ่าโอเคปริตาก็เลยบอกว่าสิ่งที่ เราเลือกให้กับตัวเองอะค่ะ นะเราเลือกสิ่งที่ เป็นเสียงหัวเราะ หรือเลือกในสิ่งที่แบบหดหู่ แล้วแต่ แล้วแต่เนาะ ถ้าเราบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถกำหนดได้เลือกเองได้ ลิขิตชีวิตตัวเองได้ โดย สร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองนี่แหละไม่ต้องไปสร้างสรรค์คนอื่นไม่ต้องไปควบคุมคนอื่นไม่ต้องไปเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปกำจัดคนอื่นนะคะ ถ้ากระจัดกำจัดก็กำจัดแบบข้ออ้างให้ตัวเองว่าเออวันนี้ขี้เกียจมากไม่อยากจะทำวันนี้ขี้เกียจมากวันนี้ เอ่อ กลัวมากไม่อยากจะไลฟ์กลัวมากแบบ กลัวคนอื่นว่าเออเธอเธอทำไมไลฟ์บ่อยจังเธอทำไม อะไรเงี้ยนะคะ ว่าปริตาลืมว่าจะต้องเพราะเมื่อวานดู ดูทุกคือทุกครั้งที่ตัวเองไลฟ์นะคะหรือ หรือแบ่งปันอะไรเงี้ยปริตาจะดูว่ามัน คือคืออันนี้มันจะแหงนนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เห็นปะ เดี๋ยวปริตาจะเอาขึ้นสูงๆนิดนึง อืม โอเคอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะกล้อง จะล่วงไหมเนี่ยโอ้ยล่วงล่วงล่วง โอเคเลยปะ โอ้ โอเค เออ มันจะ เออ ได้หน่อย อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ เพราะมันจะแหงนนิดนึงแล้วมันเห็นแต่รูจมูก <laughs> เนาะ ในสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนได้เราก็ปรับเปลี่ยนไม่เป็นไรก็มันมันเรื่องจริงอ่ะเราก็ปรับเปลี่ยนณตอนนั้นเลยนะคะ เออ ไม่ว่าจะมุมกล้องหรืออะไรเงี้ย ถ้าแบบว่ามันดูเหมือนแสงมันไม่ถึงหรืออะไรเงี้ย เราก็ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ไม่มีใครว่าเนี่ยเป็นเป็น Facebook ของเรานะคะ Facebook ที่เราแบบเราไม่ไม่ได้เดือดร้อนตัวเรา แล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ สิ่งดีๆ โอ้ สิบแปด นาทีแล้ว ปริตาก็ ขอบคุณ พอดีวันนี้ ได้อาหาร อาหารสุขภาพมากนะคะ มันมันมีอยู่ในตู้เย็นที่แบบว่าเรา สิ่งไหนที่แบบว่ามันมันมีอยู่แล้วเราก็ต้องเอามาสรรสร้างมีไข่อย่างน้อยมีไข่มันมีปลามาจากต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ทำอะไรเท่าที่มีเลยทำให้เราแบบ มีอาหารการกินนะมีอาหารการกินแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละ เดี๋ยวนี้ได้กินข้าวที่บ้านบ่อยนะคะได้กินข้าวที่บ้านบ่อย ก็เพราะต้องต้องขอบคุณโควิด ทำให้เราแบบ หุงข้าวได้เก่งขึ้นไม่รู้จะไม่รู้จะสุกแบบนั้นหรือเปล่าไม่รู้น้ำ <laughs> กะเอาเนาะไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่บ้านเนาะไม่ใช่แม่บ้านแต่ก็ฝึกพัฒนาตัวเองนะคะหลายหลายสิ่งหลายอย่างเนาะถ้าเราบอกว่าพอพอแค่นี้จบไม่เอาแล้วอะไรก็ไม่เอาพัฒนาตัวเองก็ไม่เอานะคะ ไม่ไม่หาความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าดูถูกตัวเองนะคะเธอทำไม่ได้หรอก นะคะเธอไม่เก่งหรอกหลายหลายอย่างสารพัดที่เราแบบดูถูกตัวเองเนาะอืมเราเปลี่ยนใหม่เราเป็นชื่นชมนะคะชื่นชมและขอบคุณที่เขายัง ฮ่าขอบคุณค่ะขอบคุณที่ยัง แข็งแรงเนาะ เรายังแข็งแรงตื่นขึ้นมาเรายังมีชีวิตนะคะเรายังมีชีวิตยังมีโอกาสที่ได้มานั่งคุยมานั่งไลฟ์ ในกล้องในมือถือใน Facebook นะคะ เนาะเราเราขอบคุณถึงแม้ว่ามันอาจจะ ดูเหมือนจะเป็นเป็นแบบว่าไม่มีอะไรที่จะให้ขอบคุณเลยนั่นแหละขอบคุณชีวิตใหม่พลังงานใหม่ๆนะคะ มีมีเงินไปซื้อกับข้าวนี่ก็ขอบคุณมีเงินสักสิบบาทยี่สิบบาทมีเงิน อันนี้ก็ขอบคุณแล้วนะคะดีกว่าถ้าแบบว่าโอ้ไม่มีเงินเลยปริตาก็คงแบบเครียดอ่ะก็คงกลับบ้านนอกแล้วนะ <laughs> คุณคุณแม่เลี้ยงข้าวในเด้อ เลี้ยงเลี้ยงข้าวลูกในเด้อนะถ้าถ้าไม่ถ้าลูกไม่มีเงิน <laughs> แต่ตอนนี้พระเป็นเจ้ายังดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง เทวดาจัดสรรให้อยู่นะคะ เทวดายังยังยังรักเราอยู่ เทวดายังรักเราตลอดแหละ มีแต่เราแหละจะหันเหจากเทวดา เวลามีความสุขอ่ะ ไม่นึกถึงพระถึงเจ้าหรอก หลายๆคนก็จะเป็นพูดแบบนี้เนาะ หลายๆครั้งเราก็เป็นนะคะ ไม่นึกถึงพระถึงเจ้า แต่เวลามีทุกข์อ่ะ รีบนะคะ แล้วก็เวลาขอ เวลาขอ เวลาที่เรามีความทุกข์แล้วเราขอ แล้วเราก็ไม่ได้ ก็จะบอกโทษต่อพระเจ้าว่าเราทำไมพระเจ้าไม่รักเรา หรือทำไมพระเจ้าทิ้งเรานะ พระเจ้าไม่ทิ้งเรา คือพระเจ้าก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละที่ <laughs> ที่ดูแลคุ้มครองปกปักรักษาเพื่อนๆนั่นแหละนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มี มีพระเจ้าดูแล มีเทวดาดูแลเราอยู่นะคะ เราทำหน้าที่ของเรา ทำหน้าที่แม่ที่ดี ทำหน้าที่ลูกที่ดี สวัสดีค่ะ ทำหน้าที่ อืม เป็นลูกจ้างที่ดีของที่ทำงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีคำว่าจบพอแค่นี้ ก้าวต่อได้ค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าบอกว่าแค่นี้จบพอโอ้ต่อไม่ได้แล้ว อันนั้นนะคะ ต่อไม่ได้แล้ว หมายถึงว่าไม่เกิดการพัฒนา ไม่เกิดการเรียนรู้ในสิ่งที่จะมาเกื้อกูลเราเนาะ เกื้อกูลเราในการใช้ชีวิตอย่างดีอย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ปริตาขอบคุณนะคะ น่าจะเป็นคุณแม่แล้วก็คุณพี่นะคะ ที่ดูแล ที่ดู ที่ดูอยู่นะคะ ที่ดูอยู่ขอบคุณมากๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณมาก